จังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกับสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดเชียงใหม่ สภาอุตสาหกรรมจังหวัดเชียงใหม่ และอุทยานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ขอเชิญผู้ประกอบการ Tech Startup ในจังหวัดเชียงใหม่ ที่ดำเนินธุรกิจมาแล้วไม่เกิน 5 ปี ในกลุ่มอาหารแปรรูป กลุ่มการเกษตร กลุ่มหัตถอุตสาหกรรม กลุ่มดิจิทัล และกลุ่มอื่น ๆ ที่มีศักยภาพ ที่มีความต้องการขยายและเร่งการเจริญเติบโตของธุรกิจ เข้าร่วมโครงการส่งเสริมการขยายธุรกิจผู้ประกอบการ Tech Startup โดยสิ่งที่ท่านจะได้รับและกิจกรรมในโครงการได้แก่ หลักสูตรบ่มเพาะธุรกิจกับวิทยากรที่เชี่ยวชาญสตาร์ทอัพชั้นนำระดับประเทศ และกิจกรรมไฮไลท์ การสร้างเครือข่ายและจับคู่เพื่อให้คำแนะนำเชิงลึกแบบตัวต่อตัว โดยผู้เชี่ยวชาญและสตาร์ทอัพที่ประสบความสำเร็จระดับประเทศ และสุดท้าย กิจกรรมนำเสนอธุรกิจแก่นักลงทุนระดับประเทศ ชิงเงินสนับสนุนต่อยอดธุรกิจรวมมูลค่ากว่า 150,000 บาท สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมและสมัครเข้าร่วมกิจกรรม ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย สมัครได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 21 เมษายน 2566 สอบถามเพิ่มเติมโทร 097 045 8108